สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้ก็ขอเสนอนะคะกระหล่ำค่ะกระหล่ำเอ่อประดับนะคะ หรือว่าปูเล่ค่ะ เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ ถิ่นกำเนิดนะคะ มาจากประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปูเล่นะคะกระหล่ำเอ่อประดับนะคะเขาเรียกว่ากระหล่ำประดับค่ะ เป็นพืชล้มลุกลำต้นก็จะกลมนะคะ ลำต้นกลม ในรากนิสายพันธุ์ก็จะมีลักษณะรูปทรงเอ่อต้นคล้ายกระหล่ำค่ะ บางชนิดที่ต้นก็จะคล้ายคะน้าค่ะ แต่ใบจะใหญ่แล้วก็กว้างกว่านะคะ กว้างกว่ามากค่ะ มีอายุได้ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ ดูลำต้นเขานะคะ สูงได้ประมาณตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ มีทั้งแบบเรียบนะคะ แล้วก็แบบหยิกค่ะ ใบค่อนข้างกลมค่ะ โคนหนานะคะ ใบบางแล้วก็เป็นชั้นๆ เรียงซ้อนกันค่ะ ปูเล่จะมีสีสันสดใสนะคะ สวยงามเหมือนดอกไม้เอ่อดอกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อโตเต็มที่แล้วนะคะ แล้วเมื่อใบแก่ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกับใบไม้ทั่วๆไปค่ะ แล้วก็เอ่อใบก็จะร่วงโรยไปนะคะ สายพันธุ์ที่นิยมปลูกนะคะ มีโอซาก้า พิเจนนะคะ คาโมเม่ นาโคย่า ซองเบิร์ด แล้วก็เฟเธอร์ เอ่อ เฟเชอร์ค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหลายสีสันนะคะ ส่วนใหญ่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ เพราะว่าเหมือนดอกดอกไม้เนาะ ดอกใหญ่ๆค่ะ ซึ่งดูแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ สามารถที่จะเอาไปกินได้นะคะ ใบอ่อนๆเขาสามารถที่จะมาปรุงอาหารได้เช่นเดียวกับผักทั่วๆไปค่ะ อันนี้เขาก็เริ่มแก่แล้วนะคะ เหมือนที่พี่อังบอกเมื่อกี้ว่าพอเขาแก่แล้วเขาก็จะใบเขียวนะคะ แล้วก็ค่อยๆเหลืองนะคะ เพิ่งจะได้รับความนิยมเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ แต่จริงๆแล้วปูเล่นี่เป็นไม้โบราณนะคะ ที่มีมานานมากๆแล้วค่ะ บางที่นะคะปลูกเป็นร่ำเป็นสันเลยค่ะ ในการบริโภคนะคะ คือเขาปลูกเยอะมากเพื่อบริโภคเท่านั้นเลยค่ะ ต่อมานำมาเป็นไม้ประดับค่ะ จึงมีความเชื่อว่าปูเล่เนี่ยนะคะ เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ ที่ว่าด้วยความอุดมสมบูรณ์ ถึงขนาดมีฉายาว่า เอ่อกระหล่ำกระหล่ำนะคะ สามพัน เอ่อ ขอโทษค่ะ กระหล่ำสามร้อยปีค่ะ จะเพิ่มให้เขาอีกแล้ว <laughs> ทั้งนี้ก็เพราะว่ามันแตกแขนงนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ข้อดีของเขาคือไม่มีแมลงรบกวนสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ชอบดินร่วนค่ะ แดดช่วงเช้าแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปค่ะ นิยมปลูกใส่กระถางนะคะ เพื่อดูแลได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าจัดสวนเขาก็จะปลูกใส่ลงดินอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อังขอบพระคุณ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ